สวัสดีครับ ก่อนเข้าประชุมกลุ่ม LINE Meeting ของเรา เราต้องทำยังไงบ้าง เรามาดูวิธีการใช้ห้องประชุมใน LINE Meeting กันนะครับ มาดูกัน
นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็ เข้าไปที่แอป LINE ของเรานะครับนะพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นหน้าต่างนะครับหรือว่า LINE ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ ในกรณีที่เราสร้างห้องประชุมเองนะครับหรือเราเข้าร่วมเรามาดูกันนะครับนะเบื้องต้นนะถ้าเราจะสร้างห้องประชุมเองเราก็ทำแบบนี้ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดห้องประชุมโดยการบวกห้องประชุมนะครับแล้วก็ กดเชิญนะครับนะเพื่อนๆนะครับหรือว่ากลุ่มทีมงานเรานะครับ ในกรณีที่เราสร้างเองนะนะครับนะก็กดเชิญเลยนะครับนะกดเชิญเลยตามจำนวน ที่เราต้องการนะครับได้สูงสุดถึงสิบห้า สิบห้าคนหรือว่าสิบห้าห้องประชุมนะแล้วก็กดแชร์นะครับตรงนี้ก็เป็นการเสร็จในการที่เราสร้างห้องประชุมนะครับแต่ในกรณีที่นะครับในกรณีที่ upline ของเรานะครับนะหรือว่าการเข้าร่วมห้องประชุมของเรานะครับนะเราก็ เข้าไปที่ หน้าต่างนะครับที่เราถูกเชิญหรือลิงก์ที่เรานะครับถูกเชิญมานะครับแล้วก็กดไปที่ลิงก์นะครับกดไปที่ลิงก์เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเข้าห้องเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นวิทยากรนะให้เราปิดไมค์ นะครับปิดกล้อง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยกดเข้าร่วม นะครับนะพอเข้าร่วมเสร็จก็กดตกลง นะครับเราก็จะอยู่ในห้องประชุม นะครับนะเราก็ วิทยากรก็จะบรรยาย นะเราก็จะได้ฟังข้อมูลนะครับแล้วก็ไม่เป็นการรบกวนวิทยากรนะครับการประชุมของเราก็จะได้ประสิทธิภาพ นะครับนะเสร็จแล้วเราก็กดออก นะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ รับฟังคลิปของเรานะครับ